ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมตี้เคารพรักทุกท่าน สำหรับตอนนี้กับผมประเทืองวีดีโอบ้านม่วงคำ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บ้านกาดถี ตำบลห้วยแก้ว กิ่งอำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา วันนี้ก็เป๋นวันอังคารตี้ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2549 นะครับ ครับ สำหรับตอนนี้เฮากำลังปาท่านผู้ชมเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านนะครับ ครับ ผมจะนำท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ไปบ้านหมู่ตี้ 13 ของตำบลห้วยแก้ว บ้านกาดถีมีสามหมู่บ้านนะครับ มีหมู่ 8 หมู่ 13 หมู่ 15 นะครับ ครับ ตอนนี้เฮาแยกลงซอยบ้านปลอดยาเสพติด บ้านหมู่ตี้ 13 นะครับ หมู่ตี้ 13 ปกครองโดยป้อหลวงวงศ์ ฟองงามนะครับ ป้อหลวงศรีวงศ์ ฟองงาม เป๋นผู้ใหญ่บ้านท่านปัจจุบันนี้ตี้ปกครองหมู่ตี้ 13 อยู่นะครับ ในขณะนี้นะครับ ครับ ผมจะนำท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปชมงานตี้เจ้าภาพเปิ้นบ่ได้ตั้งใจ๋จัดขึ้นนะครับ
เลยล่องแอ่วมา ขวัญตาดอกคำใต้น่ามอง แม่สาวดอกคำใต้นวลน้อง จงช่วยประคองฮับหาสักคน ดินแดนพะเยาเป็นถิ่น
ครับ ตอนนี้นำท่านผู้ชมมาถึงบ้านเลขที่ 78 หมู่ตี้ 13 นะครับ มาชมงานฌาปนกิจศพนะครับ ของแม่อุ้ยแดง คำโลนะครับ อายุของเปิ้นได้ 98 ปี๋นะครับ ข้าม 2 ปี๋อาจจะปอ 100 นะครับ ตังลูกเต้าเหล่าหลาน และก็เจ้าภาพทุกท่านได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่คืนวันตี้ 9 ถึงคืนวันตี้ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2549 สำหรับประวัติย่อๆ นะครับ ของแม่อุ้ยแดงนะครับ เกิดปี๋ พ.ศ. 2451 เป๋นลูกของป้อสมแม่ดี มีเชานะครับ มีปี้น้องร่วมต๊องเดียวกั๋นนะครับ เจ็ดคนนะครับ ก็มี หนึ่ง แม่อุ้ยตา มีเชา สอง ป้อน้อยเสา มีเชา สาม แม่อุ้ยเกียง มีเชา สี่ แม่อุ้ยแดง มีเชานะครับ ห้า แม่อุ้ยเป็ง มีเชา แม่อุ้ยฟอง มีเชา ป้ออุ้ยตัน มีเชานะครับ ทั้งหมดเจ็ดคนก็ตอนนี้เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับ ชีวิตสมรสนะครับ เปิ้นได้สมรสกับป้ออุ้ยปั๋น คำโล ก็เสียชีวิตไปเมินแล้วนะครับ ก็มีลูกด้วยกั๋นเจ็ดคนเหมือนกั๋นนะครับ คือ หนึ่ง แม่แก้ว คำโล สอง ป้อพัด คำโล คนตี้สาม แม่นวล คำโล คนตี้สี่ ป้อมัว คำโล คนตี้ห้า ป้อน้อยแก้ว คำโล คนตี้หก นายยศ คำโล อันนี้ทำงานอยู่ประเทศเกาหลีนะครับ และน้องสุดท้องนะครับ ก็คือนางแสงล่า คำโล ปัจจุบันเป๋น สอบต. นะครับ หมู่ตี้ 13 อยู่นะครับ ต๋อนนี้ก็เหลือแต่ภาพแห่งความทรงจ๋ำ ถ่ายกับลูกกับหลานกับเหลนนะครับ นี่แหละครับ เปิ้นว่าเสี้ยงบุญไปแต๊ๆ นะครับ 98 ปี๋นะครับ ต๋อนนี้เฮามาดูตางด้านพวงหรีดตี้ลูกเต้าเหล่าหลานมาวางไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของแม่อุ๊ยตี้จากไปนะครับ โดยตี้บ่มีวันกลับ ก็ผมประเทืองวีดีโอก็ขอแสดงความเสียใจ๋นะครับ มายังลูกเต้าเหล่าหลานเหลนทุกท่านนะครับ ตี้ได้สูญเสียแม่อุ๊ยไปครั้งนี้นะครับ ก็เป๋นธรรมดานะครับ เกิดเกิดต๋ายต๋ายนะครับ เป๋นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะครับ ฮู้วันเกิดบ่ฮู้วันต๋ายนะครับ หนีตึงบ่ป๊น บ่ว่าต๋ายหนุ่มต๋ายน้อยนะครับ เกิดมาวันเดียวก็ต๋ายนะครับ ทุกคนก็ต้องต๋ายเหมือนกั๋นนะครับ ต๋อนนี้มาดูครัวกิ๋นของตานนะครับ ครัวกิ๋นครัวตานก็มีทีวี ตู้เย็น พัดลมนะครับ สำหรับกับข้าว หม้อไห ตะไลปาก ครบทุกอย่างนะครับ ตี้เปิ้นได้จะเตรียมตานหื้อแม่อุ๊ยในวันนี้นะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ พร้อมกั๋นนั้นก็มีศาลาทรงล้านนานะครับ ทรงไทยอยุธยานะครับ นี่เปิ้นเรียกว่าทรงไทยอยุธยา หนึ่งหลัง ตานพร้อมครัวเฮือนนะครับ ครบชุดทุกอย่างนะครับ ข้างกับรถนะครับ เปิ้นขี่บ่จ้างเลยบ่ได้ตานนะครับ พร้อมกั๋นนั้นก็ตานปราสาทหนึ่งหลัง ตี้จะได้บรรจุร่างไร้วิญญาณของแม่อุ๊ยแดงนะครับ ในต๋อนเย็นวันนี้ หลังจากเปิ้นทำพิธีตานเรียบร้อยนะครับ ต่อไปมาดูรายนามรายจื้อนะครับ ของเจ้าภาพก็มีแม่แก้วเป๋นเก๊านะครับ ติดต๋ามด้วยป้อพัดนะครับ แม่นวลนะครับ ป้อสิงห์ แม่นวล ป้อมั่ว แม่นานะครับ ป้อน้อยแก้ว แม่สินนะครับ แล้วก็มีนายยศ นางฟองนวลนะครับ แล้วก็มีนายสมบูรณ์ สอบต. แสงล่า นอกนั้นก็เป๋นหลานนะครับ เหลนพ่อง ตี้อยู่ต่างบ้านต่างจองพ่องนะครับ มาร่วมเป๋นเจ้าภาพนะครับ พร้อมกั๋นตึงป้อบ้านแม่บ้าน ตึงสามหมู่บ้านนะครับ หมู่ 8 หมู่ 13 หมู่ 15 นะครับ ร่วมกั๋นเป๋นเจ้าภาพในงานครั้งนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของงานนะครับ
นี่ถ้าบ่ได้เข้าสักเตี่ยก้านี่ก็เลย
ครับกับผมประเทืองวงชัยถ่ายภาพตัดต่อและฮือเสียงบรรยาย ในงานนี้ ครับผิดพลาดจะได้ต้องกราบสุมาอภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ไว้ณโอกาสนี้ตัวตอนนี้เปิ้นคงจะ ตอนนี้ถ่ายรูปก่อนนะครับ หลังจากถ่ายรูปแล้วคงจะเป็นการทำพิธี ตานปราสาทตานครัวเฮือนอย่างต่างๆที่เราได้ดูตะกี้นะครับตอนนี้ปออาจารย์ก็คงจะพร้อมแล้ว นะครับก็หลังจากตานเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เอาสรีระร่างกายไร้วิญญาณของแม่อุ้ยแดงลงจากบ้านนะครับ ตอนนี้ปอสิงห์ก็ได้เป็นประธานตัวแทนลูกเต้าเหล่าหลานทุกท่าน จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับก็คงจะเริ่มทำพิธีในตอนนี้เลย เสร็จเรียบร้อยก็คงจะได้ ยกย้ายค่ายเคลื่อนเอาร่างไร้วิญญาณของแม่อุ้ยแดงลงจากบ้านแล้วขึ้นสู่ปราสาทต่อไปนะครับและหำบุตรนะครับคืนสุดท้ายนะครับที่จะมีการทำบุญสวดพระอภิธรรมนะครับเหมือนอย่างกูคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ติดตามชมได้นะครับ
นะครับเนอกราบ ครับ จะได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับเนอ
ปัญจขันธารูปขันธเวทนาขันธสัญญาขันธสังขารขันธวิญญาณขันธปัจจตโนรูปขันธยติเจรูปังอติตานาคตาปัจจุปันนังหินาวตานิตังวายังพุเทวสันติเจวตาเตกตังอธิสัญญาวิตาวานาทิสันติทิตาวายัง รูปขันโตหิตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสมานันตระปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญา ปัจจโยปัจจ
ขายเดี๋ยว
ดาบตำรวจ สมคิดวงประสิทธิ์นะครับจุดสนวนจะไปฝั่งไปเต็มเนอ ครับเอามันยักมันเตอะเนอเอามันยักมันเตอะเนอตุเจ้าว่าแล้วก็คือเอารถมาหับเปิ่นกำ กราบขอบพระคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องคนเฒ่าคนแก่ ได้มาร่วมการร่วมงานวันนี้ทุกคนทุกท่านสิ่งหนึ่งประการใดติดตั้งเจ้าภาพต้อนรับขับสู่บัดหัวบัดถึง อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีบัดใดวันพี่น้องที่จะรีบกลับไปห้าให้ห้าให้แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพ ไปด้วยกันก็ได้กำเดียวถึงไป <laughs> นี่ครับ ก็นี่ลูกช่วยกันเลยเอาดอกหัวเข้าใส่ฮือแม่เลย เอาดอกเข้าใส่ฮือแม่ อาศัยลวดนี่ย้านได้ก็พอละสลาถ้าผมพอละย้านนะสีคดสีงอก็พอละ แบบบ้านเขาจะไปพอเป็นแก้วเป็นขวดลวดเก็บลวดเคลียร์กันเนี่ย น้ำก็เอาใส่กระติกใส่น้ำแข็งอะไรอย่างไว้นี่เป็นเรายาป่าปิ้งไว้อันเนี้ยเอาช่วยกันเดี๋ยวสู่เอาตั้งกันนี้นะครับ ครับ
ระวังระเบิด
ระวังนะ มัดไฟแบบเหมือนมัดหมามันยองสั่นขาถ้าบอกมัดมันอ้อน
เกิดหน้าเนี่ย
เอาละครับ เอาน้ำไว้นี่กินเด้อใส่กระติกไว้นี่สักสองสามกระติกเป็นแก้วเป็นยังหลวดเจ็บหลวดนี่แล้ว พี่น้องก็เลี้ยวไปแวะไปแวะบ้านเจ้าภาพแห่งกำหนึ่งเด้อแต่เจ้าบ่ได้ตักได้ถามบ่ได้อูได้สู่กันนี้ บึกก็ถามหาผงชูรสบึกก็โคตรเอาเข้าไปตาม <laughs> บึกก็ถามหาตั้งหนึ่งบึกก็ถามหาตั้งหนึ่งนะครับบัดนี้นี่กันนี้ก็ขอกราบสมาอภัยเนอะ พี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวไปแวะไปแวะแถมกำ ครับขอบคุณนะครับน้ำมันทุกยศรถทุกกัน ที่ได้มาช่วยการช่วยงานวันนี้นะครับ
ฮะ เดี๋ยวก่อน
ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม